นะครับก็จะกลับมารีวิว เกมเศรษฐีวันที่ 30 นะครับรอบที่2คือว่าจะมาสุ่มแจ็คพอตแล้วกันนะครับ สัก200นะเป็นตอนที่2แล้วกัน เป็น part 2แล้วกันนะครับ ป่ะ เงามืดเฮเลนเหรอ อ้าวแสง A บวกมานะฮะ1อัน เหลืออะไรอ่ะ เงามืดนะ ครับ 20,000อ้าวเงามืดเฮเลน ยังไงวะเนี่ยไปดูก่อนนะครับ <laughs> เต็มหมดวะ ไม่น่าเต็มนะ เต็มหมดวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> ก็เหนื่อยนะเพิ่งกลับมาก็มารีวิวเลย ครับ เท่าไหร่เนี่ยอ๋อได้อยู่นะ ผมดันไป นึกว่า <laughs> มันรวมกับ A นะครับก็จริงมันต้องเป็นเงามืดกับเงามืดนะที่เหมือนกันมารวมกันนะแล้วก็สุ่ม ได้อีกทีหนึ่ง พอดีเพชรมันเข้าด้วยไงผมเลยมารีวิวแล้วกัน สีขาวใช่ไหม นี่อะไรวะเนี่ย สีขาว อ้าว นี่ก็ครบแล้วดิ ใช่ไหม เอาตัวไหนดีวะเนี่ยเฮ้ย ต้องไปเลือกก่อนนะฮะ ครบแล้วใช่ไหม ครบไหมเนี่ยได้แล้ว <laughs> นะครับ เอาตัวไหนดีล่ะ มาไปดูกันนะครับว่า มันเป็นเยี่ยงไรนะฮะ เมื่อกี้ผมได้มาซ้ำเปล่าวะ A บวกก็มีใบเดียวนะ นี่นะครับมันจะเลือกอย่างละใบนะครับเพราะที่จะหายไปนะลองเลือกหนึ่งใบนะ ครับ โห A นี่มีทั้ง4ใบนะ อ่ะ งั้น ไปดู <coughs> skill และ buff ก่อนนะฮะ ใครได้มั้งแล้วเนี่ยมาเม้นได้นะครับ เนี่ยเลือกหนึ่งตัวละครนะรู้สึกว่าจะหนึ่งตัวละครนี่ได้150เพชรนะครับนี่ได้รับ150เพชรนะฮะ ก็จะมาดู skill กันนะ S บวกพับพับพับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่เดียวกัน นะครับบัน buff เป็นของ อีอันนะเป็น buff บังคับย้ายไปยัง landmark ที่แพงที่สุดอีอันนะ ส่วน buff ตัวเฮเลนนี่ เมื่อก่อสร้าง 30% จะ <coughs> งั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะครับ ผมว่าผมแลกตัวผู้หญิงก่อนเนอะนะ อ่ะ แลกไปนะฮะ ก็จะขาด เชี่ยขาดอีกเยอะเลยนะครับ นะครับ นี่ชื่อขึ้นนะครับ150เพชร นะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ว่าจะไปสุ่มต่อนะ อันนี้ได้การนี้ใบหนึ่งใช่ไหม อ๋องั้นรับเลยนะครับ จะไม่หายไปนะ ได้รับมาปั๊บ รับมาปั๊บออกไปแล้วอัญมณีนะ ต้องได้ กี่ใบวะต้องได้2ใบมั้ง นี่นะครับ อ่ะต้องได้2ใบนะฮะ ถึงจะแลกเป็นกล่องอัญมณีสีเขียวได้นะ อ่ะเราก็มาสุ่มต่อแล้วกัน อ่ะ อีอัน A บวกนะครับ A นะ เฮเลน S บวกนะครับ เฮเลน A นะ ได้ S บวกนะ อ่ะครบยังวะเนี่ย <laughs> มาดูกันครับ เดี๋ยวค่อยมาคำนวณเพชรกันนะ เชี่ยเอ้ยอะไรวะกูงงหมดแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ โอ้เหลือ85เพชรทุ่มไปเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยว100ก็เพชรนะเมื่อกี้ได้มา20เพชร ได้คืนมา20เพชร อ่ะนี่นะครับ A บวกนะ เก็บเพชรก่อน A นะครับ สีแดงนะก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ครบเลย นะ2ใบ จะได้ไม่ต้องไป fix นะ fix เบื่อนะครับ เสียทองเยอะ อ๋อเฮียเยอะจัด นะครับ ใช่ปะเนี่ยเอ้ยครบเลยวะเนี่ย เด้งไหม ไอ้เฮียไม่เห็นเด้งหรอวะ ไหนล่ะ <coughs> เอาครบแล้วฮะ <laughs> ก็ได้ครบเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะ นี่นะครับก็มาส่งให้ดูนะ เขามีเพชรนะครับเราก็รับเลยแล้วกัน โอเคนะครับครบ เดี๋ยวก็จะมาเปิดอัญมณีให้ดูแล้วกันนะ ก็ได้ง่ายเหมือนกันนะ เด้งมาแล้วนะฮะ ว่าครบนะ ครับเราก็จะรับใช่ไหม พอรับมาเราก็ต้องเปิดในกล่องขวัญอีก นะครับ นี่นะครับ กล่อง double ฮะอ๋อเป็น อันนี้แน่ double นะครับ การ์ด A บวกคืออะไรวะการ์ด A บวกอ๋อ อันนี้คือพวกนี้คือต้องไป fix นะ fix เป็นการ์ด A บวกนะฮะ ก็โดนไป100กว่าเพชรนะครับเกือบ300นะ ก็คุ้มนะฮะได้การ์ดมาเล่นด้วยนะ2ใบเลยนะ นี่นะครับเป็นอัญมณีใหม่นะ ก็ได้แล้วนะครับ นะครับก็ได้มาครบนะฮะขออนุญาตแคป ครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ง่ายอยู่นะ อีเวนต์นี้ส่วนรีวิวนี่ผมจะมาอัพก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ ไปกันครับ สวัสดีครับ